มาดูเวกเตอร์ง่ายๆสักข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับออยู่ในระบบพิกัดฉากสามมิตินะบางคนบอกพี่วาดยังไงสามมิติวาดแบบพี่หนึ่งวาดนี่แหละนะไม่ต้องไปสนใจนะไม่ต้องไปอลังการงานสร้างประเภทพี่หนูผมเคยเรียนมาที่โรงเรียน คุณครูบอกว่าให้มองเหมือนมุมห้องเป็นแกน x แกน y แกน z แล้วไป mark แบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต หมดเวลาพอดีลูกนะไม่ทัน นะหนูมีเวลาแค่ข้อละสามนาทีนะครับหนูวาดแบบพี่หนึ่งนี่แหละนะครับ ถามหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม นะหนูจะมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงแบบนั้นไม่ได้นะลูกนั่นนั่นสามเหลี่ยมในสองมิติ นะอันนี้มันเป็นสามมิตินะครับอย่างเงี้ยหนูต้องใช้เรื่องเรื่องอะไรใครจำได้บ้างเรื่อง cross vector เข้าช่วย นะครับ คือในสูตร cross vector มันจะมีอยู่สูตรหนึ่งก็คือ ขนาด u cross v เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่มี u และ v เป็นด้านประกอบ นะครับถ้าหนูดูดีๆนะครับสมมุติพี่หนึ่งให้จุดนี้เป็นจุด d dog นะครับหนูจะเห็นว่าจริงๆแล้วไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย มันก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหมครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง ทันไหมครับ จบ ถ้าหนูเข้าใจดังนี้แล้วก็ง่ายแล้วครับพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี นะไอพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี ก็คือขนาดของอะไรครับ นะปกติมันต้องเป็น u cross v ถูกปะ แต่งานนี้ก็ต้องเป็น เอ บี ถูกปะ เอ บี cross กับอะไร เอ ซี นะถ้าตามสูตรบนคือมี u และ v ไปด้านประกอบ นะครับงานนี้ก็ต้องเป็น เอ บี กับ เอ ซี เป็นด้านประกอบ นะเพราะพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนั้นก็ต้องเป็นขนาดของ เอ บี cross เอ ซี ทันไหมครับแล้วค่อยมาหารสองก็กลายเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม อ่ะเรามาประกาศเวกเตอร์กันก่อนครับ นะจำได้ไหมอยากประกาศเวกเตอร์หรือก็คือเรียกชื่อเอ่อเรียกชื่อเวกเตอร์นั้นนั่นเองนะครับอยากประกาศเวกเตอร์ท่องไว้ปลายลบต้น นะจำไว้เลยเวลาอยากเรียกชื่อเวกเตอร์ นะครับหรือภาษาแบบเป็นทางการเขาเรียกว่าการประกาศเวกเตอร์นะครับให้เอาปลายลบต้นศูนย์ลบลบสองเป็น สอง ไอ ลบสองลบลบสี่เป็น สอง เจ ศูนย์ลบลบสี่เป็น สี่ เค เอ ซี ก็เช่นเดียวกันครับปลายลบต้น นะศูนย์ลบลบสองเป็น สอง ไอ สองลบลบสี่เป็น สี่ เจ สองลบลบสี่เป็น หก เค นะครับจบ เสร็จแล้วหนูก็เอามา cross กันนะเวลา cross vector ใครยัง cross ไม่เป็นหรือเปล่า สอง สอง สี่ สอง สี่ หก พอ cross กันเสร็จค่อยมาหาขนาด มันเลยเหมือนกับคล้ายๆจะเป็นสัญลักษณ์ absolute สองชั้นนะครับเริ่มปิดแถวหนึ่งหลักหนึ่งนะเราไม่ cross แบบต่อสองหลักนะลูกนะเราจะ cross แบบ minor cofactor นะลูกนะคูณลงสิบสองคูณขึ้นสิบหกคูณลงลบคูณขึ้นสิบสองลบสิบหกได้ลบ สี่ ไอ ต่อมาครับกระดึบมาปิดแถวหนึ่งหลักสองคูณลงสิบสองคูณขึ้นแปด สิบสองลบแปดเหลือสี่แต่ตัวกลางต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะครับก็เป็นลบ สี่ เจ ต่อมาปิดแถวหนึ่งหลักสามคูณลงนะคูณลงเนี่ยแปดคูณขึ้นสี่นะครับแปดลบสี่ก็เหลือ สี่ เค แค่นี้เอง เสร็จแล้วหนูก็ไปหาขนาด ก็เป็น square root ตามสูตรปกตินะครับการหาขนาดเวกเตอร์หน้า i กำลังสองบวกหน้า j กำลังสองบวกหน้า k กำลังสอง สิบหกบวกกันสามตัวได้สี่สิบแปดนะครับ root สี่สิบแปดก็คือสี่ root สาม สองตัดสี่สุดท้ายครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้ตอบสอง root สามตารางหน่วยแค่นั้นเองพอได้ไหมเลื่อนหน่อยปึ้งอ่าก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็ตอบช้อยข้ออะไรครับข้อข้อสี่นะอย่างนี้ต้องถือว่าไม่ยากนะครับบางคนบอกโอ้โหเรียนที่โรงเรียนเรียนแต่พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานพอมาเจอข้อสอบนะกลายเป็นสามเหลี่ยมไม่มีอะไรเลยลูกนะสามเหลี่ยมนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมนั่นเองหนูหาสี่เหลี่ยมเป็นเอามาหารสองก็จบละแต่ประเด็นไอ้ตรงประกาศเวกเตอร์ไอ้ตรง cross vector พวกนี้ไอ้หาขนาดเวกเตอร์นะครับอันนี้เป็นทักษะพื้นฐานที่หนูต้องรู้ใครยัง cross vector ไม่เป็นงงเมื่อกี้พี่หนึ่งเขาทำอะไรวะเขาบ่นของเขาอยู่คนเดียวคูณลงลบคูณขึ้นตัวกลางมีการเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยโว้ยนะถ้าหนูฟังตรงนั้นไม่รู้เรื่องนะครับพี่บอกเลยว่าหนูต้องกลับไปเรียน cross vector ใหม่นะครับเพราะนี่ไม่ได้พลิกแพลงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเขาเล่นเบสิกสุดๆนะใครฟังตรง cross vector ตรงหาขนาดเวกเตอร์ไม่รู้เรื่องกรุณานะครับกลับไปเรียน cross vector ใหม่นะครับโอเคผ่าน